ครับ พอดี วันนี้นะผม ไปเก็บผักครับ พอดีเออ ผมมองไปเห็นพอดีไม่คิดว่าอยู่เกาหลีนี่ จะมี ไอ สิ่งนี้นะครับ ผมก็ไม่เคยเห็น ผมเพิ่งเคยมาเห็นเหมือนกันครับ แต่หลายๆท่านอาจจะเห็นก็ได้ครับที่อยู่เกาหลีเนาะ แต่สำหรับผมเพิ่งเคยเห็นพอดีไปเก็บผักครับ ไปเห็นอยู่นี่ข้างหลังผมนี่ครับ เดี๋ยวไปดูครับว่ามันเป็นอะไร ไปครับ นี่ครับก็ จะเป็นป่าๆหน่อยนะครับเพราะมันเป็นเขา นี่ครับ เขาติดโรงงานผมนี่เลยครับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับ เข้าไปดูด้วยกัน ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ ตั้งแต่มาเนาะเพราะว่าโรงงานมันอยู่ติดเขาติดป่าพอดี เฮ้ยนี่ เดี๋ยวนะ ท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ โอ้ ต่อครับต่อหัวเสือครับนี่นี่นี่ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง แสง นี่ครับโอ้ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ตั้งแต่มาเกาหลีนี่นี่ครับ แต่ตอนเนี้ย มันก็ เข้าใกล้ได้นะครับเพราะว่า ไอ อากาศมันหนาวครับตอนนี้ อากาศมันเย็นครับมันเข้าไปอยู่ข้างในหมดเลย เนี่ยครับโอ้สวยครับสวยสวยสวย นี่นี่นี่ออกมาแล้วครับแม่มันออกมาแล้ว นี่นี่นี่ แม่มันเริ่มออกมาแล้วครับ โอ้ สวยสวยครับนี่ เออผมก็เพิ่งเคยเห็นครับว่าเกาหลีเออมันก็มีเหมือนกันนะครับ ต่อหัวเสือ แสงแดดไม่ค่อยมี นี่ฮะ อากาศมันเย็นก็เข้าใกล้ได้ครับ แต่ถ้าอากาศไม่เย็นไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว โอ้ตั้งแต่มาเกาหลีก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ ต่อหัวเสือครับแม่มันออกมาอีกแล้วครับ ครับ เออสวยสวยครับเหมือนต่อบ้านเราเนาะ รังต่อบ้านเราเหมือนเหมือนกันเลย เออ นี่ครับ ใกล้นะครับนี่ครับมือเกือบจะถึงกัน เนาะท่านผู้ชมคือจะเห็นอยู่เนาะนั่นนั่น นั่นครับ ใกล้ๆนะครับตอนนี้มาผมมายืนอยู่ไกลๆ แต่เป็นหน้าหนาวนะครับ มันถึงเขาใกล้มันได้ครับ เป็นหน้าร้อนนี่โอ้ไม่ได้แน่นอนครับ เออ ไปครับ ก็ ฝากคลิปไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ